โอเค ดูสิห่างหายละครไปนานเหมือนกันนะครับพี่
ค่ะก็ซูซี่ก็ busy กับเอ่อภารกิจอย่างอื่นนะคะก็มีทั้งแบบงานช่วยช่วยงานแม่ที่เชียงใหม่ภารกิจอะไรต่างๆแล้วก็มีเรียนด้วยไปไปมาๆต่างประเทศด้วยก็ค่อนข้างเต็มเลยอะค่ะ schedule
เหมือนก่อนหน้านี้เหมือนคนจะแบบอุ้ยจะทิ้งวงการหรือเปล่าไปแบบไปเรียนไปใช้ชีวิตเชียงใหม่ซะมากกว่าเลย
<chuckles> ใช่ คือหนูหนูค่อนข้างที่จะแบบว่าไปไปเรียนต่างประเทศมาค่อนข้างหลายหลายปีเหมือนกันนะคะแล้วก็กลับมาก็มีแบบมีงานที่เชียงใหม่อะไรประมาณเนี้ยคือเราต้องแบ่งเวลาให้ให้กับตรงนั้นแล้วก็ให้กับวงการด้วยก็ค่อนข้างที่จะแบบเต็มนิดหนึ่ง <chuckles> ค่ะ
ตอนนี้ทำไมถึงตัดสินใจกลับมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยมารับเล่น
ก็เอ่อทางเอ่อพี่กอบสุขอะค่ะเขาก็น่าจะติดต่อไปทางพี่หน่องเพื่อพี่หน่องชวนซูซี่มาเล่นให้หนูก็ได้ดูบทอะไรต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นบทที่ดีที่มีเอ่อมีความน่าสนใจมากเลยนะคะเรื่องเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนูก็ได้เล่นเป็นสาวเหนือเหมือนซูซี่เพราะว่าซูซี่ก็เป็นคนเชียงใหม่เหมือนกันด้วยค่ะ <chuckles>
อืม ตัดสินใจยากไหมฮะกลับมาเล่นเพราะก่อนหน้านี้เหมือนเราแบบเฟดเฟดไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ยากนะคะก็โอเคอะคือเราเราก็ชอบการแสดงมาตลอดเราชอบงานศิลปะมากเห็นว่าเอ่อตัวละครตัวเนี้ยมันเข้ากับเราดีก็โอเคก็ตกลงอือฮึ
นี้จะกระทบเวลาเรียนไหมคะ
อ๋อเปล่าค่ะคือเราจจำเป็นที่แบบว่าต้องแบ่งเวลาให้กับวงการแล้วก็แบ่งเวลานอกวงการด้วยนะคะ
จะกระทบเวลาเรียนบ้างไหมคะที่มาเล่นละคร
อืมคือหนูเรียนโดยที่เรียนทางอินเทอร์เน็ตซึ่งต้องแบ่งเวลาแล้วก็ manage ของตัวเองดังนั้นก็คงไม่เป็นไม่มีปัญหาอะไรมากอะค่ะเพราะว่าหนูก็คงแบบจัดตารางอะไรให้ดีๆอยู่แล้ว
แต่คือเราย้ายไปอยู่เชียงใหม่ถาวรแล้วแล้วมาเล่นละครแล้วยังไงฮะ
ใช่แล้ว ค่ะคือบินไปกลับค่ะ <laughs> ใช่แล้วสู้ๆใช่แล้วค่ะ
จริงเหรอฮะ คือจะบินไปกลับทุก
ทุ่มเทค่ะทุ่มเท
ทุกอาทิตย์เป็นคิว
ใช่ค่ะ
อันนี้คิวถ่ายวันอะไรฮะกลาง
เอ่อคิวนี้เป็นพฤหัสถึงอาทิตย์นะคะแล้วก็คือปีหน้าก็จะมีแบบไปถ่ายที่เชียงใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีค่ะไปไปที่บ้านเรา <chuckles>
เออ อื มอันนี้ก็โอ้โหค่าตัวบานเพราะเออค่าเราจะรับภาระหนักไหมฮะค่าเครื่องบินต้องไปกลับมาถ่ายทุกอาทิตย์อะไรอย่างงี้
ค่ะ ก็ไม่เป็นไม่มีปัญหาค่ะคือเราก็ทุ่มเทให้กับละครเรื่องนี้นะคะแล้วก็พยายามที่จะทำทำแล้วก็ตั้งใจทำให้มากที่สุดอะค่ะ
กับข่าวที่ออกมาก่อนหน้าที่บอกว่าจะเฟดออกจากวงการนี่คือยังไงครับ
ค่ะ
plan จริงไหมคะพี่ซูซี่
ก็อย่างที่หนูบอกนะคะที่แบบก็มีมีทำวงการบ้างแล้วก็นอกวงการบ้างอะค่ะอืมไม่ได้ทิ้งไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณเนี้ยค่ะอืม
อย่างเรื่องเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะดีมากเลยหนูชอบมาก <chuckles> เป็นเอ่อคอร์ส nutrition นะคะเป็น holistic nutrition คือโภชนาการทางสุขภาพคือซี่อยากจะช่วยแล้วก็แนะนำให้คนอื่นน่ะหันมาดูแลสุขภาพในทางที่ถูกต้องค่ะ
อืมจบเมื่อไหร่ฮะ
<chuckles> ก็ขึ้นอยู่กับตัวเองนะ
อ่า
<laughs> ก็เกือบๆแล้วค่ะ
ใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
คอร์สเกือบจบ น่าจะมัน ปีหน้าก็น่าจะจบแล้วค่ะ
อืม
อย่างนี้ได้มีโอกาสต่อยอดเป็นธุรกิจส่วนตัวในอนาคตไหม
ใช่ใช่ก็นี่ไงที่เราอยากเรียนเพราะว่าเราอยากจะแนะนำคนอื่นเพราะว่ามีคนที่แบบเข้ามาถามเราเยอะเหมือนกันแบบเอ่อแนะนำให้หน่อยว่าจะทำยังไงดีให้สุขภาพดีให้แบบฟิตแล้วก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงอะไรประมาณเนี้ยค่ะซี่ก็อยากจะช่วยเขานะคะอืม
ที่ plan ไว้นี่คือทำยังไงบ้างครับพี่ซูซี่เปิดเป็น
คล้ายๆแบบโครงการเอ่อ สุขภาพแล้วก็ฟิตเนสอยู่ที่เชียงใหม่อะไรเงี้ยเป็นคอร์สเป็นโปรเจกต์ ที่คนเข้ามา ปรึกษาได้แล้วก็มาใช้บริการอะไรต่างๆได้ค่ะอะฮะ
ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่เชียงใหม่หมดเลยทำธุรกิจอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็ที่เชียงใหม่ก็คือของครอบครัวเนี่ยจะเป็นผ้าไทยอยู่แล้วผ้าไหมผ้าฝ้ายอะไรต่างๆสตูดิโอแน่นหนานะคะสำหรับตัวเองซี่ก็จะแยกออกมาก็คือจะเป็นส่วนของสุขภาพอะไรพวกเนี้ยอืม
อืม อืม
อย่างนี้ก็มีหวานใจอยู่เชียงใหม่ด้วยหรือเปล่าคะ
แล้วได้
เอ่อคนที่หวานใจก็อยู่ต่างประเทศค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็ไม่มี
ปัญหาไหมคะ
มีโอกาสได้เจอกันยังไงบ้างคะ
ก็เออหนูก็มีแบ่งเวลาแบบไปไปมาๆต่างประเทศด้วยนะคะ
เขาอยู่ที่ไหนนะคะ
อืม อยู่แถวนั้นละ
ประเทศไหนอ่ะประเทศ
<laughs> อยู่ มันเป็นแบบว่าคล้ายๆเป็นเกาะอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะอืม
อืม
เขามีบินมาหาอะไรอย่างงี้บ่อยไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ
นี้กี่ปีแล้วฮะกับคนนี้
หลายปีแล้วค่ะ
เราเดินทางบ่อย
<laughs> ที่ดูใจกันนะคะ
เราเดินทางบ่อยเขาเป็นห่วงไหม
อะไรนะคะ
เราเดินทางบ่อยเขามีเป็นห่วงบ้างหรือเปล่า
เดินทางบ่อย
เดินทางไปไปมามาอย่างนี้
ไม่มีเป็นห่วงหรอกค่ะก็โอเค
ไม่วางแผนอนาคตแล้วเหรอครับพี่คบกันมาสักพักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็มีก็มีคุยกัน